ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาช่วยทำการบ้านหุ้นเนอะแต่ว่าวันนี้มันเขียวปิ่มมากเลย คือเปิดกระโดดสูงแล้วก็กลับมา ต่ำกว่าเดิมอีก ต่ำกว่าเดิมอีก แต่ก็มองว่ามันก็ ย่อลึกไปหน่อยเนอะวันนี้ย่อลึกไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เรายังมาดูการบ้านหุ้นจริงๆ ถ้าเกิดตลาดยังเป็น sideway มันก็ยังมีหุ้นขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าหุ้นขึ้นในตลาด sideway มันจะเป็นต้องเรียกว่ามันต้องเล่นแบบไงเดีย selective buy อ่ะ คือมันจะมี sector ที่ขึ้นหรือตัวที่ขึ้นกับมันมีตัวที่ลงนะ เราก็ต้องแบบดูดีๆ นิดนึง เพราะมันก็ไม่ใช่ easy mode แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นขาขึ้นเต็มแรงมันก็จะเป็น easy mode เนอะคือเหมือนกับจิ้มมั่วไปมันก็เกือบจะขึ้นเกือบหมด ตัวแรกก่อนเนอะ SIS เดี๋ยวดูจอเล็กก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่ามันน่าจะดี เดี๋ยวค่อยไปดูตัวใหญ่ ค่อยไปดูตัวจอใหญ่อ่าฮะ SIS อือฮึ เห็นปะ จริงๆแบบนี้มันก็คือจะดูแบบนี้ไว้เหมือนกับหลายๆตัวที่ดูก่อนหน้านี้คือ BB มันกว้าง แล้วมันไปติดขอบ คือกว้างแล้วมันบานต่อ กว้างแล้วมันบานต่อแบบนี้ มันมีโอกาสว่าแบบ เอ้ย ถ้าเกิดสมมติว่าโชคไม่ดีเซ็ตลงพอดีอ่ะ มันจะกลายเป็น high นะตรงนี้ เพราะว่ามันมีโอกาสจะเด้งกลับเข้ามาตรงกลาง ปกติถ้าเกิดจะเล่น นอกขอบ BB ได้อะมันต้องเป็นจังหวะระเบิดนะ มันไม่ใช่จังหวะแบบกว้างแบบเนี้ยตีจะมองว่าตรงเนี้ยไม่ค่อยสวยแล้วแหละ SIS เนี่ยไม่ค่อยสวยแล้ว อ่าฮะ ไม่ค่อยสวยแล้วเนาะ อือฮึ ถ้าจะเอารอย่อจริงๆ น่าจะรอแถวเนี่ย เหนือไฮก่อนหน้าตรงนี้ หรือไม่ก็กลับมาแถวแถวตรงใกล้ๆ 8 บาทเลย ใกล้ๆโซน accumulate ตรงเนี้ย แล้วรอให้มัน accumulate ใหม่อีกรอบนึง แล้วค่อยซื้อ breakout อีกที แต่ก็มีโอกาสสวยนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสายลงเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดซื้อตรงนี้มันจะเสี่ยงจะดอย แค่นั้นเอง เสี่ยงจะกลายเป็นดอยพอดีเป๊ะ แต่ก็ยังมองขึ้นอยู่นะ เพราะว่ามีโอกาสที่ EMA 89 จะเคาะ233 แล้วล่ะ แต่ว่าต้องมารอแบบรอคืนรอบพักตัวอีกรอบนึง เราค่อยซื้อ OSP จริงๆอ่ะบัน BB Week บานอย่างเงี้ยมันเยอะเลยนะหลายตัวแล้วก็ตรงเนี้ย ไปติดขอบพอดีเป๊ะอ่ะเยอะมากเลยหลายตัวที่ลองกวาดสายตาดูเนาะ OSP โหจริงๆไม่ยากเลยนะแบบนี้เนาะ MACD ทำ จะงอยเราวนเราก็จะได้เส้นเฉียงตรงนี้ เส้นเฉียงนี้หรือคนดูไม่ออกก็สโตก็ได้ Sto มันจะมีหนึ่งรอบเนี่ยหนึ่งรอบที่เป็น high เอา high ลากหากันได้เส้นเฉียงกด พอเราได้เส้นเฉียงกดตรงนี้ปุ๊บ เราจะได้แบบว่าจุดตัดสินใจหรือเรียกว่าเส้นตัดสินใจก็ได้เป็นเส้นแนว breakout อ่าฮะถ้าเรามองว่านี่มันใหญ่มันก็จะกลายเป็น trend line เส้นลาดอย่างเงี้ยเนาะ หางขีดไม่หางขีดยังไงจุดซื้อก็อยู่ใกล้ๆกันอยู่ดีนะครับ เราก็มารอซื้อเบรกตรงนี้ก็ได้ ปึ้ง สวยๆ OSP ก็จะรอซื้อเบรกตรงนี้สวยๆ แล้วก็มีโอกาสที่ถ้าเกิดสมมติตรงนี้เป็น wave 0 1 2 จริงนะ เบรกตรงนี้ OSP ก็น่าจะมี Big Trend จริงๆ ตรงนี้ตินสวย ตินชอบเลยเพราะว่าถ้าเกิดเบรกตรงนี้ได้จริงอ่ะใน week ก็จะเป็น break convergence แล้ว OSP ก็จะมีเรียกว่าช่วงเวลาที่แรลลี่อีกครั้งหนึ่งแรลลี่อีกครั้งหนึ่งสวยๆ อันนี้ติน ชอบเลย ถ้ามันเบรกนะ ถ้ามันเบรกแล้วใน week เป็น con นะ อันนี้คือชอบเลยตัวนี้ อือหือ ตัวนี้นะ <coughs> การดอกจันไว้ก็ได้CBG จริง CBG ก็เหมือนเพิ่งดูไปเนาะ อือหือ เนี่ยมันเป็นเบรกก็จริง แต่ว่ามันเป็นเบรกแล้ว BB มันง้างอย่างเงี้ย ถ้ามันง้างอย่างเงี้ยกว้างมากๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะ correct นะ เร็วๆนี้แหละ มันจะเสี่ยงจะ correct คือมันเสี่ยงว่าเดี๋ยวมันจะพักตัวเนาะอือฮึแล้วถ้าเกิดเราลองสังเกตดูนะ อันนี้ต้องบอกว่าแบบปกติตินจะเป็นคนโลกไม่สวยนะอ่าฮะ คือถ้าเป็นเรื่องอื่นตินก็จะแบบว่าเป็นคนปกตินั่นแหละ <coughs> แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องการเทรดตินจะโลกไม่สวยไว้ก่อน ก็คือแบบ เป็นคนมองโลกแง่ร้ายไว้ก่อนอะราคามันเป็น new high อะแต่โมเมนตัมมันยังไม่ new high อะมันจะเสี่ยงว่าขานี้มันจะแทงเป็น bearish diver ได้อะแล้ว BB มันก็ยังง้างง้างอย่างนี้อยู่ด้วยอะ ง้างแบบ บานแบบ ถ้าเราสังเกตดูดีการบานครั้งเนี้ย มันบานกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แสดงว่า มันกระจายตัวกว้างแบบผิดปกติไปแล้วอะ ถึงแม้ว่ามันจะมีการเร่งตัวอยู่นะ คือแท่งเทียนเร่งเร่งตัวเขียวแล้ว BB ก็ยังจะบานออกไป กว่านี้ได้อีกอะแต่มันจะเสี่ยงว่าถ้าเกิดใครไม่มีของอะมันจะออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวมันจะวกกลับตอนที่มันจังหวะมันเป็น correct ยังไงใครมีของแถวเนี้ยตินว่า เดี๋ยวก็พันมาโดนทุนอ่ะ มันเสี่ยงอ่ะ แล้วเซตมันก็ไม่ได้แบบว่าขึ้นแบบ bullish มากแล้วอ่ะ อือฮะ CBG นี่ตินไม่ชอบแล้วต้องรอให้คืนรอบ คืนรอบไม่อาจจะไม่ได้รอคืนรอบใน day อย่างเดียวนะ ถ้าเอาปลอดภัยจริงต้องรอคืนรอบลึกในระดับ week เลยอ่ะ ถึงจะสวยอ่ะ เพราะว่าตรงนี้มัน แรงไปหน่อยอ่ะ อือหือ อันนี้คือไม่ชอบนะ เจมาดูไปแล้วเนาะเขาเทปก่อนใกล้ๆนี้ อือหือ เพิ่งดูไปเมื่อวันศุกร์เองมั้ง GLOBAL นี่เนาะ เส้นเฉียงอยู่ตรงนี้ เส้นเฉียงอยู่ตรงนี้ shoot ขึ้นไป มีโอกาสจะกลับมา pull back จริงๆ GLOBAL นี่ยังเป็น up trend นะ up trend เราดูง่ายๆก็ได้ สมมุติคนแบบนับ wave หรือนับ high นับอะไรไม่เป็น เราดู moving average ก็ได้ ถ้าอยู่เหนือ EMA 89 อยู่เหนือ EMA 23 EMA เส้นเร็วอยู่เหนือเส้นช้าอย่างนี้มันก็ต้องเฉลี่ยออกมาแล้ว มันก็ต้องเป็น up trend เป็น up trend ยังไงเล่นในหุ้น up trend ไว้ก่อน จะไม่ค่อยตายอยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยตาย คือถ้าซื้อไม่คมมันก็จะมีแบบโดนแช่บ้างอะไรบ้าง แต่มันจะไม่ค่อยตาย อ่าฮะ วันนี้ขึ้นไปเขียวแล้ววกกลับมาแดง แต่ตรงนี้ ใน day นะ ใน day 233 89 มัน cross 233 แล้วน่าจะตรงนี้น่าจะ accumulate นิดนึง accumulate นิดนึง หรือถ้าใครยังไม่มีของรอ overlap C fail เลยตรงเนี้ย รอ overlap C fail ก็คือแบบตรงเนี้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยน่าจะมีหน้า swing trade ให้เราเข้า เข้ายังไงเข้าแบบนี้ ลากให้ ถ้ามัน correct นะ ถ้ามัน correct นะ ร้อยมันหลุด low ก่อนหน้าตรงนี้มาก่อนปุ๊บ แล้วรอ overlap ตรงนี้เราค่อยเข้าตรงนี้ ตรงนี้มันจะเท่ากับ signal buy ของหน้า swing trade เนี่ย ตรงเนี้ยอ่ะฮะ แล้วมันจะสวย คือเราจะไม่โดนไปโดนแช่โดนย่ำอยู่แถวๆนี้ อือหือ เนี่ยเนาะ ต้นทุนเราน่าจะได้ประมาณสัก 15.5 แต่ที่มันถ้ามันมาแตะ low เฉยๆทีแรกอย่าเพิ่งซื้อนะ เพราะแตะ low ทีแรกปุ๊บมันจะมีโอกาสเราที่เราจะโดนแบบโดนเขี่ยให้ cut หลุด low ก่อนหน้า เราค่อยได้ ถ้ามันได้จิ๋วจิ๋วตรงนี้ก็อย่าเพิ่งเล่นนะ ต้องรอให้มันหลุด low ก่อนหน้าก่อนนะ ให้มีประชากรส่วนหนึ่งอ่ะ cut loss ก่อน แล้วถ้าเกิดมันมีคนรับจริง แล้วคนนั้นเป็นเจ้าใหญ่ที่มีเงินหนาจริง มันจะ overlap กลับไปขึ้นแน่นอน ถึงตอนนั้นเราค่อยตาม อ่าฮะ ตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน GLOBAL ก็ชอบเหมือนกัน ชอบแล้ว2ตัว วันนี้เพื่อนเก่งๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ PTTGC PTTGC เริ่มมองว่าเฉยๆแล้วตอนนี้อ่าฮะ คือต้องบอกว่าก็ตอนช่วงโควิดกลับมา ปิโตอ่ะมันเป็นตัวที่แบบกลับมาก่อนตัวต้นๆเลยนะ แล้วตอนนี้คือขึ้นมาแล้วก็มาติด อยู่ใต้ EMA 89 แล้วขอบ BB ทั้งใบ อันนี้ก็เคยบอกหลายรอบแล้ว ขอบ BB ทั้งใบอ่ะ หรือ BB ทั้งลูกอ่ะยังอยู่ใต้ moving average 89 อย่างนี้ติงก็ไม่ชอบ เพราะว่าตรงเนี้ย เดี๋ยว PTTGC อาจจะสะสมกำลังชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง คือแบบเดี๋ยวมันจะสะสมนานอ่ะ ช่วงตรงเนี้ยเดี๋ยวมีโอกาสว่ามันจะสะสมกำลังนานพอสมควร หรือไม่ก็ถ้าโชคดีอ่ะ มันจะย่อไม่ลึกแต่มันจะออกข้างๆนานไปแทน คือออกข้างๆตรงเนี้ย ยาวยืดเลย ยาวแบบ ยาวไปสักแค่นี้เลยอ่าฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดใครมีของมีอะไรเดี๋ยวก็อึดอัด ถ้าเกิดสมมุติว่าเราซื้อแล้วจังหวะที่มัน corrective ออกด้านข้างยาว อย่างนี้เนาะ เริ่มไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตรงนี้ อือฮึปิโตน่าจะ ได้แค่นี้แหละ ถ้าเกิดกะนะกะเอา อือฮึ AH นี่เนาะ downtrend เต็มกำลังแล้ว auto ตอนนี้ไม่มีข่าวอะไรดีสักอย่างเลยนะ auto จริงๆ auto ทั้งโลกใบนี้ไม่มีอะไรไม่มีอันไหนมีข่าวดีเลยยกเว้นมีอยู่ตัวเดียวที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือเทสลาในบรรดา auto ทั้งโลกตอนนี้เนาะ คนเดินทางน้อยละค่ะ แล้วก็อุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำยันปลายน้ำของหมวด auto อ่ะไม่ดีเลยอ่ะตอนนี้นะครับ ก็คือแบบว่าทั้ง fundamental ทั้ง macro ทั้งอะไรทุกอย่างไม่ชอบสักอย่าง แล้วก็หุ้นตัวนี้ก็ไม่ชอบด้วยเนาะ อือหือ มันเล่นไปหลายวันแล้วเนาะ จริงๆอ่ะวันที่3อ่ะเราต้องรู้แล้ว1 2 3วันที่3เราต้องรู้แล้วว่า วันที่3เนี่ยมัน อาจจะต้องถึง สมควรแก่เวลาหรือเปล่า เล่าอย่างนี้ให้ฟังเป็นคร่าวๆ IPO ที่เข้ามาปกติแล้ว ถ้าตินไม่มีของนอกตลาดอ่ะ ปกติแล้วมันจะมี2อย่างก็คือพวกที่มาถึง แล้วขึ้นเลยกลับมาถึง จะลงก่อนแล้วค่อยกลับไปขึ้น จะลงก่อนแล้วค่อยกลับไปขึ้น อย่างเงี้ย คือมาถึงปุ๊บ พูดผิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราสังเกตนะแบบเนี้ย แบบแบมอะมาถึงปุ๊บเปิดปุ๊บมันจะลงก่อนเห็นป่ะเนี่ยสังเกตขอบจอหน่อยแล้วกันมาถึงปุ๊บมันจะลงก่อนแล้วค่อยกลับไปขึ้นแบบนี้ตินจะชอบ แต่ตินจะไม่ชอบตัวที่มาถึงแล้วขึ้นเลย เนี่ยมาถึงเปิดสตาร์ทปุ๊บแล้วขึ้นทางเดียวเลยปื้ดปื้ดปื้ดอย่างเงี้ยตินไม่ชอบเพราะตินมีความรู้สึกว่าอีประเภทนี้คือประเภทแขวน พูดไงดี ให้พูดไปแล้วมันมีความเสี่ยงอีแบบเนี้ยคือ จะพูดไงเนาะ หุ้นบางประเภทอ่ะ มันจะมีคนที่มีของมาจากนอกตลาดพอมีของมาจากนอกตลาดอ่ะถ้าเกิดเขาอยากออกของอ่ะ เขา มีโอกาสที่ราคามันจะมาถึงแล้วมันขึ้นเลยขึ้นเลยก็คือแบบให้ทุกคนน่ะ มาถึงปุ๊บเกิดภาวะพร้อมใจถือแล้วก็ดัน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 แล้วก็ดึงให้คนใหม่เข้ามาซื้อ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 เยอะๆไปเลยทีเดียวมันจะตรงกันข้ามกับอีกประเภทเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าตัวไหนชื่อไหนนะ อีกประเภทที่แบบมาถึงแล้วลงก่อนคนที่มา คนที่มีหุ้นนอกตลาด กับหุ้นที่มาถึงแล้วลงก่อนอ่ะส่วนมากแล้วอ่ะก็จะได้กำไรนะคือตลาดเปิดปุ๊บก็จะได้กำไรแต่พอเห็นราคาลงปุ๊บก็จะขายขายขายเลยคือคิดว่าแบบ ซื้อมาจากนอกตลาดหรือได้ IPO ปุ๊บก็จะอยากขายพอขาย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 เสร็จปุ๊บ แล้วทีเนี้ย ผู้มีเงินใหญ่ตัวจริงอ่ะจะได้เก็บของจากมือของคนที่ได้ของมาจากนอกตลาดแบบหลุดๆมาอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเวลากลับไปขึ้นมันจะเป็นการขึ้นยาวหรือว่ามีโอกาสว่ามี Big Ten ง่ายกว่าในขณะที่ ถ้ามาถึงแล้วขึ้นเลยแสดงว่าเขาอยากจะดึงใจให้คนที่ยังไม่มีของอ่ะเข้ามาซื้อเพื่อให้เขามีโอกาสได้ออกของง่ายๆแล้ว คือถ้าตินจำไม่ผิดในชีวิตตินนะ มีตัวเดียวมั้ง ที่ตินรู้สึกว่ามาถึงแล้วมันขึ้นเลยอ่ะ แล้วมันสวยอ่ะนอกนั้นมันไม่ค่อยสวยอ่ะ เดี๋ยวนะขอหาก่อน มีตัวเดียว ที่ติน จำได้นะจำความได้นะคือ ใน 6-7 ปีที่ผ่านมามีเถ้าแก่น้อยตัวเดียวเลยที่มาถึงปุ๊บ แล้วดันแบบ ขึ้นเลยแล้วขึ้นทางเดียวแบบยาวเลยนอกนั้นน่ะ พวกที่มาถึงดันเลยอ่ะ ส่วนมากไม่ค่อยดีแต่ก็ไม่แน่นะสีตังโกะอาจจะดีก็ได้นะอันนี้มันเป็นแค่สมมติฐานกับค่าประสบการณ์ของตินเฉยๆว่าที่ตินจำความได้ในชีวิตตินน่ะที่มาถึง ตัวที่มาถึงปุ๊บเปิดเข้าปุ๊บแล้วดันขึ้นต่อเนื่องเลยมีแค่ตัวเดียวในชีวิตนอกนั้นมาถึงดันขึ้นจะสบไม่สวยทุกอัน อ่าฮะก็ไกด์เป็นกลางๆไว้แบบนี้แล้วกันตินก็ไม่ได้ฟันธงบอกว่าตัวไหนเป็นยังไงดีไม่ดีนะแต่ถ้าเอาที่ตินชอบตินจะชอบมาถึงเนี่ยกล้าตบ ให้คนที่มีของนอกตลาดอะคายของทิ้งให้หมดอะแล้วเก็บของ กลับขึ้นไปใหม่หมดได้อะแบบนั้นน่ะถ้ามันเป็นแบบนี้ตินจะมีตินแน่นอน อ่าฮะแต่อย่างเงี้ยที่มาถึงดันเลยอย่างเงี้ยถ้าตินยังไม่มีของนะตินก็ไม่เอาคือไม่เล่นด้วยวันแรกไม่เล่นวันที่2ด้วยไม่เล่นวันที่3ด้วยไม่อาจจะไม่เล่นเลยจนกว่ามันจะแบบว่า ล้างไพ่ไปรอบนึงก่อนอ่ะอือหือถึงจะกลับไปเล่นเนาะ อ่าฮะ อ่ะหรือเราจะดูแบบ AWC อย่างงี้ อือหือ อย่างงี้ อ่ะอย่างเงี้ย ที่มาถึงปุ๊บแล้วดันเลยส่วนมากมัน จะไม่นานอ่ะอ่าฮะ มันจะไม่ค่อยนานอ่ะอันนี้ก็คือเปิดให้ดูนะเผื่อใครแบบ มีเวลาก็ลองเปิดดูหลายๆตัวที่เพิ่งเข้าตลาดมาแบบปีแรกอะไรเงี้ยอยู่ปีแรกเราไปดูเลยเราไปเปิดดูของเราเองเลยตีนพูดเยอะๆไม่ค่อยได้นะไอ้ประเภทแบบนี้ที่ไม่เกี่ยวกับ Fundamental หรือว่า Technical อะไร GGC ตัวถัดไป โอ้สวยอยู่นะแต่ว่า ตรงนี้มันจะติดแนวต้านร่วมอ่ะ ปกติแล้วตินชอบเรียกแบบนี้ว่าแนวต้านร่วมหรือแนวต้านตาม game theory เนาะ ก็คือแบบว่า EMA 89 ขอบของ BB แล้วก็ใกล้ๆกับ low ก่อนหน้าด้วย คือตรงนี้มันจะมีแนวต้าน 3-4 ชั้นอ่ะ ตินไม่เสี่ยงแนวต้าน 3-4 ชั้นดีกว่า แล้วก็มันเป็นปิโตด้วยเนาะ จริงๆปิโตที่ดูมา 2 ตัวใช่ไหมปิโตก็คือ PTTGC กับ GGC อย่างเงี้ย ที่ถือหุ้นด้วยกันด้วยอ่ะ อย่างเงี้ยใต้อย่างเงี้ยจะบอกว่าตำแหน่งเนี้ย มันไม่ใช่ จะพูดว่าไงดีเนาะ มันไม่ใช่จุดซื้ออ่ะ มันเป็น จะเรียกว่ามันไม่ใช่จุดซื้อหุ้นอ่ะ มันเป็นจุดซื้อ DW หรือว่าจุดซื้อ put ด้วยซ้ำอ่ะ คือเนี่ยมันจะเข้าหน้า buy on dip ที่เป็นขาลงอ่ะ อ่าฮะ อันนี้ติงไกด์ให้เลยนะ ถ้าเกิดสมมุติเราเจอ low ก่อนหน้า EMA 89 ขอบล่างของ BB กับแนวต้าน volume ตรงนี้หนาๆ ตรงเนี้ย ซิงเกิลถ้าหุ้นตัวนั้นนะมี single stock future หรือมี DW อะโอกาสอะที่ตรงเนี้ยจะ short ได้อะแล้วไหลลงต่อเป็น downtrend อะมันจะสูงมากเลยอ่าฮะแต่ใน day สวยอยู่นะ แต่คนดูใน day แล้วไม่ยอมดูภาพใหญ่อะมันจะอันตรายนิดนึงแต่ใน day สวย ถ้าเกิดเราดูใน day อย่างเดียวตินว่าหลายคนก็ซื้อแหละ แต่เราต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันด้วยนะ แต่ตินก็อาจจะดูผิดก็ได้นะกำลัง day มันอาจจะแรงกว่าก็ได้อ่าฮะ แต่ดูเซ็ตแล้วมันก็ไม่ได้พุ่งแล้วอ่ะ มันก็จะเสี่ยงแล้วอ่ะSUPER SUPER ก็เหมือนดูไปแล้วอ่ะ แต่ว่าไปหาวิดีโอหาไม่เจอ คือตินไม่เล่นตั้งแต่แรกแล้วนะตัวนี้เนาะอือฮะไม่ชอบเล่นแต่แรก คือ เรียกว่าไม่ชอบส่วนตัวก็แล้วกัน volume spike ดูวิอย่างเดียวก็ได้ จริง ๆ ตรงนี้ volume มันจะ spike สูงมากเลย 2 แท่งเนี้ย ตั้งแต่ตรงแถว 1 บาทอะ volume spike สูงมากเลย volume spike สูงมาก บางคนบอกว่าเฮ้ย volume เข้า แต่ตินจะบอกว่ามันไม่ใช่ volume เข้านะ มันอาจจะกลายเป็นออกของก็ได้นะ เพราะว่า volume มันคือการแลกของนะ ว่าวันนั้นมีการแลกของกันมากขนาดไหน ถ้าเกิดสมมติมีการแลกของกันมาก มันไม่ได้แปลว่าซื้ออย่างเดียวนะ มันแปลว่าทั้งซื้อทั้งขายนะ ตรงนี้ก็เลยไม่อยากให้เข้าใจผิด ถ้าเกิดสมมติว่าราคาหุ้นมันจะขึ้นไปต่อไกลอ่ะ หุ้นมันไม่ควรจะเยอะ ไม่ควรจะมีการแลกของกันเยอะ เราถึงต้องคิดแบบนี้ คนถือยาวทำไมเขาไม่ถือของ เขาไม่ถือต่อแล้วล่ะทำไมเขาถึงขนของออกมาขาย คนที่มาขายตรงนี้ได้ คนที่มีของมาขายตรงนี้ได้ คือคนที่ซื้อมาจากตรงแถวแถวนี้นะอ่าฮะ มันก็จะเสี่ยงนะ อือหือ หรือไม่ก็มีของจากข้างบนมาลงดอย มันก็จะเสี่ยงอยู่ดีอะเสี่ยงเสี่ยงหลายมุมอะแต่ถ้าเกิดเราดูในโห คนได้ตรงนี้มาได้มาถึงตรงนี้นะ เยอะจังเลยหนึ่งเด้งอ่าฮะหนึ่งเด้งเนี่ยมันแปลว่าแบบเฮ้ยเขาชักทุนออกเหลือแต่กำไรฟรีเล่นกับเราก็ได้นะ จริงๆ SUPER ก็ไม่ชอบ ไม่ได้ชอบพิเศษมานานแล้ว คือเหตุผลเบื้องลึกเล่ายากแล้วเดี๋ยวมันก็มีความเสี่ยง แต่ว่าไม่ชอบทั้งกิจการ แล้วก็อยู่เกิดเป็นคนที่เกิดทันตอนรอบก่อนด้วยตอนสมัยทำบล็อกตอนนู้น ที่ไปแบบไกลๆตรงนู้นด้วยอ่าฮะ คือตินก็ไม่ได้มองว่ากิจการนี้เป็นกิจการที่ ตั้งใจทำอะไร จริงๆอยู่แล้วมั้งอะไรแบบนี้อ่าฮะเนี่ย คือตินอยู่ทันเล่นตอนนี้อ่าฮะหลังจากนั้นมาตินไม่เล่นแล้วปกติแล้วถ้าเกิดสมมติว่าหุ้นที่มันขึ้นเร็วๆที่พื้นฐานตามไม่ทันอ่ะปกติตินจะอยู่กับเขาตอนแค่ช่วงขาขึ้นแล้วหลังจากนั้นมาคือตินไม่เล่นแล้ว อือฮึคือหุ้นตัวนั้นตินเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะไปเล่นตัวใหม่ที่มันเป็น uptrend ซ้ายลง uptrend ซ้ายลงที่มันเป็นตัวใหม่ไปเลยอะไรแบบนี้แต่จะไม่กลับไปเล่นตัวเก่าแล้ว อ่าฮะ SUPER นี่คือถ้าเรียกว่า ปีนะตอนนั้นเคยได้ตังค์ไปแล้วจะไม่กลับไปโดนอีกใช่ไหมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อ่าฮะอนันดาเนาะ โหอนันดา downtrend แบบเต็มกำลังเนอะแล้วออกหุ้นกู้รอบใหม่โหหุ้นกู้ดอกเบี้ยแรงมาก 9.5 สุดยอดอ่ะอ่าฮะมีตังจ่ายเขาเปล่ายังไม่รู้เลย อันนี้คือตินไม่ชอบอยู่แล้วนะคือไม่ว่าใครให้ดูตอนไหนถ้าเกิด downtrend อย่างเงี้ยใต้ low ก่อนหน้าใต้ EMA 89 week ใต้2-3 week อะไรแบบนี้มาปุ๊บแล้วแบบยังไม่ accumulate อะไร นานๆเลยก็คือจะไม่เล่น คือจะไม่ชอบนะตินชอบเล่นหุ้น up trend นะ ตินไม่เล่น downtrend มีความรู้สึกว่า ถ้าไม่เล่น downtrend แล้วชีวิตก็ค่อนข้างดีอ่ะ พอเราเล่น downtrend ไปปุ๊บอ่ะสมมติเราเผลอเข้าไปไม้หนึ่งปุ๊บอ่ะมันจะล่อให้เราแบบเข้าไปซื้อถั่วซื้อถั่วแล้วมันจะลงไม่หยุดนะมันเหมือนกับว่าแบบโดนหว่านเหยื่อแล้วเราเข้าไปติดกับ อือฮึ แล้วเวลาในพอร์ตเรามันมีสีแดงเยอะๆอ่ะนอกจาก พูดว่าไงดีนอกจากที่มันไม่ทำกำไรแล้วอ่ะมันช่วยให้สุขภาพจิตเราไม่ดีด้วยนะอือฮะ ลองคิดดูดิเราเปิดมาปุ๊บเราเจอหุ้นแดงเปิดมาปุ๊บเราเจอหุ้นแดงเปิดมาปุ๊บเราเจอหุ้นแดงแทนที่เราเจอเขียวทั้งพอร์ต เราไปเจอแบบตัวอะไรไม่รู้มันแดงแดงแดง อือฮึ โรงพยาบาลเนอะ อันนี้จริงๆมันยังพอดูได้บ้างนิดนึงนะคือขึ้นไปแล้วมาสะสมกำลังออกด้านข้างแล้วตรงนี้เริ่มมี low ยกมานิดหน่อย อ่ะโอเค ถ้าเราตี chart pattern เราก็จะได้ประมาณนี้ เส้นเฉียงเฉียงอันนี้เอาตรงๆก็ได้ เฉียงเฉียงตรงๆแบบนี้ อ่าฮะก็รอซื้อเบรกเฉียงนี้ก็ได้ฮะรอซื้อเบรกเฉียงตรงนี้ถ้าเราเชื่อว่า health กับโรงพยาบาลนี้จะดีแต่ตินเชียร์แบบนี้ดีกว่าถ้าเกิดเรามอง health อ่ะ ปกติแล้วเราเวลาเราชอบกราฟไหนเราอย่าเพิ่งแบบปักใจไปที่กราฟนั้นเนาะพยายามแบบว่าไปดูหลายๆโรงพยาบาลไปดูหลายๆโรงพยาบาลก่อนว่าแบบเอ้ยโรงพยาบาลไหนกันแน่ที่มันดีบางคนแบบชอบตัวใหญ่ก็ BDMS อะไรแบบนี้หรือบางคนแบบว่าชอบตัวเล็กก็ลองไปดูว่าโรงพยาบาลไหนงบมันดีเพราะว่าในความเป็นนักลงทุนรายย่อยเราอะ เราใส่ตังค์ได้ไม่หมดหรอกทุกตัวทุกโรงพยาบาลหรอกเราก็เลือกเฉพาะเจ๋งๆ top 1 2 3ก็พอ ถ้าเกิดตัวนี้มันติด 1 ใน 3 1 ใน 3 top เราก็ซื้อ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอตัวอื่นที่ดีกว่า ที่สวยกว่า มันอาจจะมีตัวสวยกว่านี้ก็ได้นะ อันนี้ก็คือแบบไกด์แล้วไกด์ให้แล้วนะ อ่าฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้เซตมันก็ดู TFEX ด้วยนิดนึง มันย่อลึกนะวันนี้มัน เรียกว่า corrective ขากว้างอ่ะ corrective ขายาวอ่ะ ตรงเนี้ยปึ๊บ จริงๆอ่ะมันไม่ควรจะหลุด low ก่อนหน้าตรงนี้ด้วยซ้ำน่าจะควรมาแปะแค่ 902 แต่วันนี้มันลงมาถึง 900 ลงมาถึง EMA 233 แต่ว่าในระดับ time frame 5 นาทีอ่ะ EMA 89 ยังอยู่หน้าขึ้นนะ ยังไงติงก็คิดว่ามันจะ มีเด้งสักรอบหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเด้งรอบนั้นมันจะนับเป็น AB อะไรแบบนั้นหรือเปล่านะแต่มันจะมีดอก เรียกว่าไงดีจังหวะเด้งให้เรานั่นแหละอ่าฮะ แต่เด้งอ่ะ ถ้าเด้งอ่ะแล้วมันจะสูงจริงๆ มันต้องเด้งแล้วมันต้องสูงนะ มันต้องเด้งแล้วมันต้องแบบปืนขึ้นไปแรงๆนะ มันต้องเด้งแล้วมันต้องสูง แต่ถ้าเด้งมาแล้วไม่ผ่านแบบไม่ผ่าน 906 ไม่ผ่าน 910เงี้ย มันเด้งไปมันอาจจะเด้งแล้วออกข้างๆ แล้วอาจจะนับเป็น AB ก็ได้นะ ถึงตอนนั้นเซตก็อาจจะแบบ เอ้ย มาได้แค่นี้หรือไม่ก็ต้องแบบ สลับไพ่สะสมกำลังกันใหม่ ถ้าเกิดเซตสลับไพ่สะสมกำลังกันใหม่พยายามแบบทำการบ้าน sector บ่อยๆทำการบ้าน sector คือแบบรูดกราฟ sector เงี้ยมาดูบ่อยๆ เดี๋ยว sector ที่ดีมันจะเฉลยตัวออกมาเองว่าแบบเฮ้ย sector ไหนอะที่มันเป็น sector ที่เป็น lead นำ SET หรือ sector ไหนมันจะเป็น sector ที่มันพาให้เซตลง อ่าฮะในตอนตลาด sideway มันจะดูได้ง่ายนะ เนี่ยเราก็รูดๆมาดูขยายใหญ่ๆหน่อยก็ได้ อันนี้พอดีอย่างเงี้ยขยายใหญ่ๆหน่อยก็ได้ว่าแบบเอ้ย sector ไหนมันพาขึ้นพาลง อ่าฮะถ้าเกิดเรารู้ว่า sector ไหนจะพาลงอ่ะเราก็อย่าไปยุ่งแค่นั้นเอง อย่าไปยุ่ง sector ไหนออกข้างๆก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ว่าดูไว้ก่อนหรือไม่ก็ไปหาหุ้นรายตัวในนั้น รอเอาไว้ว่าถ้าเกิดเซ็ตกลับไปขึ้นเมื่อไหร่ปุ๊บ หุ้น top 10 ของฉันต้องมาอะไรแบบนี้นะ อ่าฮะ งั้น วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ